อีซูซุตอนเดียวต่อคอกบรรทุก ห้า ตัน สวัสดีค่ะ เซลล์เกตอีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะคะ เดี๋ยววันนี้เกดจะพาไปดูสเปคเจ้าสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าใช้งานบรรทุก ห้า ตัน เดี๋ยวเกดจะพาไปดูว่าลูกค้าคันนี้เขาจัดสเปคอะไรมาบ้าง อันนี้จะเป็นสเปคที่ลูกค้าน่ะเลือกเองทั้งหมดเลยนะคะ เราสามารถเอาราคาของอุปกรณ์น่ะไปรวมในราคาตัวรถแล้วก็ไปจัดกับไฟแนนซ์ได้ เดี๋ยวเกดจะพาไปดูว่าคันนี้ลูกค้าใส่สเปคอะไรมาบ้าง นี่มาที่ล้อแม็กด้านหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สีเทาแบบนี้เลย เป็น แม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็เลือกครอบดิสสีแดง แล้วก็ฝาดุมอ่ะลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะ แต่ว่ามีความแบบใส่ดุมที่เป็นสีไทเทเพิ่มเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกน็อตล้อสีแดงด้วย คันนี้มีการโหลดจัดทรงด้านหน้าอยู่ที่ สอง นิ้วนะคะ ลูกค้าใช้งานได้จริงนะคะ สเปคเนี้ยคือบรรทุก ห้า ตัน แล้วก็คอกเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นคอกผสมเลสนะคะ เป็นงานของช่างบึ้งราชบุรีเลย เป็นคอกดังมาก แข็งแรงนะคะ ความสูงของคอกหลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นเมตรสามสิบห้า จริงๆความสูงของคอกอ่ะมีมีหลายขนาด ลูกค้าสามารถเลือกความสูงของคอกเองได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถจัดสเปคเองได้หมดเลย แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังอ่ะลูกค้าใส่กระทะบรรทุกนะคะ สีเดียวกับล้อแม็กด้านหน้าเลยเนี่ยหล่อนะเข้ากับสีบรอนซ์เงิน แล้วก็มีการเปลี่ยนเพลาลอยนะคะ ลูกค้าที่ใช้งานบรรทุก ห้า ตันนะจริงๆจะต้องเปลี่ยนเพลาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกนะคะอันนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นเพลาลอยยี่ห้อของโปรติดตั้งพร้อมเบรกมือนะคะ ใส่กับยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู แล้วก็ด้านล่างมีการดามกระบะบนล่างอย่างหนาด้วยนี่ แล้วก็ด้านหลังเนี้ยมีการโหลดนิดนึงนะคะ ทรงก็จะหล่อๆหน่อย แล้วก็ช่วงล่างด้านหลัง ลูกค้าใส่แหนบบรรทุกนะคะ แหนบบรรทุกเนี่ยเป็นแหนบ ยี่สิบ มิล ลูกค้าใส่ฝั่งละ ห้า แผ่น สเปคเนี่ยเป็นแบบสเปคที่ลูกค้าน่ะเลือกกันมากๆเลยสำหรับการบรรทุก ห้า ตันนะคะ แล้วก็ใส่ชุดโช้ค แล้วก็ชุดโช้คไขว้ด้วย คันนี้เก็บจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเสริมหล่อโดยการใส่ท่อออกท้ายปลายไดไทเทนะคะ เสียงก็จะเพาะขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีการเสริมกันชนท้ายไทเทมาด้วย อ่ะหล่อนะคันนี้แต่ว่าเออคันนี้ลูกค้ามีการปูสเตนเลสที่กระบะท้ายด้วยนะคะ นี่คือสเปคทั้งหมดนะลูกค้าน่ะบอกเราได้เลยว่าอยากได้แบบไหน อยากได้บรรทุกอะไร เราสามารถจัดสเปคทั้งหมดให้ลูกค้าได้เลยนะคะ คือสเปคแบบนี้เก็บตามใจลูกค้าทุกท่านเลย อยากได้แบบไหนเราแบบสามารถจัดให้ได้หมดเลยนะคะ อย่างเช่นตัวตอนเดียวโมเดล สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมี สาม สี มีสีขาวนะคะ ที่ราคา หกแสนสองหมื่นแปดพัน แล้วก็สีบรอนซ์เงินแบบนี้ แล้วก็สีเทา สีเทากับสีบรอนซ์เงินน่ะราคาจะอยู่ที่ หกแสน สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะเราไม่ได้บังคับให้ลูกค้าจะต้องเลือกสเปคแบบนี้นะคะ คือลูกค้าแต่ละท่านนะก็จะมีสเปคในใจไม่เหมือนกัน บางคนบรรทุกแค่ สาม ตัน สี่ ตัน ห้า ตัน เราก็จะให้ลูกค้าน่ะได้คุยกับทางอู่ที่ติดตั้งเลยว่าอยากได้สเปคแบบไหนนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถบรรทุกแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวหรือว่าเป็น Space Cab อะคือสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเกดก่อนได้นะคะ ฝากเพจเกดด้วยนะคะ อีซูซุปากช่องเซลเกตนะคะ คือเพจเดิมหายไปลูกค้าอาจจะไม่เจอนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นเซลเกตอีซูซุปากช่องนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า สาม เก้า แปด เจ็ด แปด เบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้ายังไม่สะดวกโทรก็สามารถ add ไลน์เข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามข้อมูลกับเกดก่อนนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตแล้วก็ไม่มีประวัติเครดิตจริงๆ สามารถออกรถได้แต่ว่าอยากให้เข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนว่ามีประวัติเครดิตแบบนี้ แล้วก็ไม่มีประวัติเครดิตแบบนี้คือสามารถใช้เรทดาวน์เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเกดจะช่วยดูข้อมูลให้สำหรับวันนี้ก็ฝากรถคอกบรรทุก ห้า ตัน คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เต้าบอลเงินนี่หล่อๆแบบนี้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ